หอมอะไร เมาอันเหมือนเขาย่างสเต็ก เหมือนกันเลย
กิ๊ฟจะตัดซี่โครง
อืม
มีเดียม
อืมมีเดียมได้ ต้องบางๆหนาล่ำกับได้
ไว้ต่อมา
อืม ได้ยังอ่ะ
ไหม
เจอปอรีวิวนี่นะอ่ะนะสวัสดีครับก่อนก่อนละ
หมู สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
อ่าวันนี้จะมาทำอะไรกันเด็กๆโอ้มาทำอาหาร
ทำไมทำอาหาร หวัง
ก่อนที่เรามาทำอาหารเราต้องมาดูเตาก่อนนี่
ต้องแค่
อันนี้ก็จะเป็นเตาย่าง ย่างเนื้อย่างหมู
ย่างย่าง ย่างหมูย่างนี่
ย่างเนื้อหมูย่างเนื้อย่างอะไรได้อีกเด็ก
ย่างเนื้
ๆย่างอะไรได้อีก
อย่างหมู
เออ
หมูสับเนี่ย
อันนี้เราแกะกล่องมาก็จะมีหนึ่ง
บอกมาเมียนี่บอกมาเมียนี่
มี มีตัวคีบแล้วก็มีตะแกรงนะครับเพื่อนๆเห็นไหมแล้วก็
จะแกง
ด้านในก็จะมีอันนี้อีกชิ้นหนึ่งแล้วก็
เราเนี่ย เราเนี่ย
มีอันสุดท้ายคือ
อันนี้อ่ะอ่ะ
ตัวที่เราใส่ เอาไว้ใส่น้ำนะไม่กินเนาะ
ไอ้
อันนี้เอาไว้ใส่น้ำนะครับอ่ะ
ถ้าตัวนี้เอาไว้ใส่ทาน
อ่าตัวนี้เอาไว้เราไว้ใส่ถ่าน
แล้วก็ใส่ไม้ด้วย
อ่า โอเคเดี๋ยว
ยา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 
เออเป็นที่คีบ
วันนี้อ่าเป็นที่คีบได้ด้วยอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาทดลองใช้กันนะครับมีซี่โครงหมูนะครับมีซี่โครงหมูแล้วก็
อันอัน เนื้อ
มีนี่มีเนื้อ นี่
เนื้อเสือร้องไห้
เพื่อน อันนี้เสือร้องไห้เดี๋ยวเราจะมาลองกับเตาย่างใหม่ของเราพอดีเลย
จ้าเด็ด
นะครับ น่ากินเลยนะครับนี่
แต่ว่าพอดมกลิ่นแล้วพอดมกลิ่นดิบๆอ่ะมันเหม็น
เอาไป เดี๋ยวเรามาปรุงอาหารกันก่อนเนาะไป
โอเค กินขนมไปด้วย
อ่ะตัวหม้อด้านล่างนะครับเพื่อนๆเราต้องใส่น้ำมันก่อน กาวนะครับ ให้มันใส่สักประมาณ
เฮโร่
เอ่อให้มันสูงขึ้นมานิดนึงนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพื่อนๆนี่ นิดหน่อยอ่ะ
นี่ ลาดาดา
นี่เอาไว้ตรงนี้
นี่
เออเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน
โอ้มันก็เปียกมันก็หลงมันก็เปียกเหมือนกันนี่ อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ นี่ เรามาดูถ่านก่อน
ลาลาลา การรีวิวอันนั้น
อืม นี่ โอ
รีวิวอัน้นั้น
ถ่านสวยเลยไหมกิ๊บ
ไหนดูหน่อย ตะเกียงอ่ะ
อืมอ่า
มามาดูข้าวโบ
อืม เราต้องก่อไฟกันก่อนนะครับนี่เห็นไหม ทิชชู่เวลาเราเอาชุบกับน้ำมันพืชแล้วเรามา ก่อไฟแบบนี้มันจะ มอดช้า
เออที่จะลุกไว้จะอี้ว่าเอาทิชชูใส่
อืม ช่วงเวลาจะล้อเต่านะครับเนาะเดี๋ยวเรามาทำเครื่องมัก หมูก่อนนะครับนี่มีตะไคร้มีหากผักชีนะครับมี เอ่อเม็ด เม็ดผักชี
เม็ดผักชี
อ่าเม็ดผักชีแล้วก็ หอมเตี้ยมหอมขาวนะครับเดี๋ยวเราซอยก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราตำให้ นี่นะครับตำให้ละเอียดเดี๋ยวเราจะได้ เอาไปมักด้วยกันนะฮะ
ผักชีก็ซอยไปได้
อืม ครับหอมขาวนะครับเพื่อนๆใส่หอมขาวนะครับนี่ เม็ดผักจีนะครับ หอมป้อมมะนาวนะแล้วก็ หากหอมป้อม เราใส่พริกไทยดำหน่อยไหมกิ๊บเนาะ
อืมหอมดี
ใส่พริกไทยดำ
ต้องใส่หน้าเกลือแล้วอ่ะ
เอ๊ะมันจะเผื่อร้อนกะเออ
เออ
พริกไทยดำตัวนี้นะเพื่อนๆถ้าสมมติว่าไผ่มักก็ใส่หลายได้แต่ว่าถ้าใส่หลายเนี่ยร้อนมันจะคิวนะครับ มันจะบอกใครกินกันใจอย่างไรความจริงผมมักนะ
ผสมพริกไทยขาวก็ได้ ถ้าพริกไทยขาวก็จะบอกไว้เผ็ด
พริกไทยขาวน้อยเนาะ โอเคนี่หน่อยนะครับ ที่ต้องใส่สองอันพร้อมกันเพราะร้อนบ่กินพริกไทยดำนะครับร้อนมันมันเผ็ด เปิ้งกะ เขาบอกครับตัวนี้ นี่เครื่องเทศครับใส่ไปเลย
หอม
แบบบ้านๆหอมอ่ะ เครื่องปรุงกับบีมีอย่างนักนะครับนี่ซีอิ๊วขาว ก็เอานะครับมาให้บดี ซอสหอยนางรม สองสามจ้อนใส่ไปเถอะก้าเอานี่ นี่กับมัดครับเปิดๆนี่ นี่ครับ แบบสไตล์ลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับสไตล์ฮักบรรณาเลย ก็มักไว้ประมาณสักสิบนาทีก็ได้เนาะ มักไว้สิบนาทีแล้วก็เดี๋ยวเราเอามา ย่างนะครับมันเข้าเนื้อให้น้อยนี่ก็เอาหม้อมันจะได้เขาก็เอาหม้อมันอย่างสเต็กไง
อืมอืม
อืม
อะไรค่ะ
ย่าง อืม แต่มันบางๆหน่อย นะเปื้อนนี่เปื้อนเออ นี่เรามัดไปกัน อืมจะทำก็ได้กินละ อ่าเพื่อน อืม นี่หอเสือลงก่อนเลย
อันนี้เราเอางานใหญ่มาย่าง
อืม อ่า อืม อืม อืมนี่ครับเพื่อนๆย่าง อัน ย่างเป็นชิ้นใหญ่จะนี่เลยนะครับแต่ว่าถ้าเราย่างเป็นแผ่นบางๆเนี่ยย่างตัวกินตัวเนี่ยก็จะเหมาะขนาดเลยนะ นี่เห็นก็ครับมีตะแกรงมีถ่านนะครับย่างเสร็จก็ตักกินอุ่นๆร้อนๆเลยนะฮะ นี่อันนี้พอสันมานี่ฝั่งกินข้าวน้อยนะครับเราเอาได้กินข้าวเตี่ย ก็เลยย่างตีนใหญ่แบบนี้ไปเลยนะครับ
เสียง
นี่ ไอหอมอีก อะไรหอมหอม
หอมเครื่องเทศ
มันจะจับแบบนี้ ซอยก็จะบะซุกปลาล่ำ
อืม
ถ้าซุกปลาล่ำมันก็จะแข็งไหมฮะเหนียว แต่ถ้าเมาอันเหมือนเขาย่างสเต็กนะ
อืม
เหมือนกันเลย
โอ้โห ว้ายเอาฟังฟังปีก่อนฟังปีก่อน ว่าจะถึง
แล้ว
อืมมันนี่แหละ อืมอืม
อืม
อืม
มีเดียม
อืมมีเดียมเลย ต้องบางๆหนาล่ำกับอะไร
โอ้ย หวานตอมน่ะ
นี่แหละ จิ้มเพี้ย
อันนี้ใส่อย่าง
อืม นี่ นี่ครับเพื่อนๆนี่เลยนี่ นี่ครับมีเสือร้องไห้นี่ อืม
อืมมันใส่
อืม ตอนนี้ลำ
อืมอันนี้ใส่แป๊บนึงเลย
อืม นี่ครับเพื่อนๆ
หัว หัวเจ้า
นี่เลย ต้องกินตอนร้อนๆ แม่นอยู่ <laughs> ใส่ดีงัวนะครับพริกลาบเข้าไปนะครับ น้ำปลาให้หน่อยนะครับ
น้ำมันลาบ
อืม ใส่ผงนัวให้หน่อยครับ
หัวก็เริ่มก็ไกลว่ะนี่แข็งหน่อย
ขายว่าให้กินเบียร์
อืม
เปิด
ไว้นั่งข้างโต๊ะเลย
อืม อร่อย
ขอหุ้ตัวเองนั่นนะ พี่ว่าบอกว่าเกียร์นี่ถ้าเป็นอะ เผ็ด ฮะ นี่เผ็ด พี่ว่าเกียร์นี่มาถ้าเป็นอะ
คือกันนะ
เดี๋ยว พ่อมากิน เขาจะมาเพชร ตัวเองก็ไม่ต้องกิน แต่
เอาคือจะป๋า
อะไร
หมูไว้ซี่โครงนี่
เอาหนึ่งเส้นนะเออเอาจิ้มหมูใส่เอา
มันเป็นชิ้นหมูนั่นนะ แล้วมันก็ชิ้นหมูนั่นนะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
หมูเนาะ
หมูน่ะ
ครับก็เป็นได้พร้อมครับสำหรับเมนูเสือร้องไห้นะครับในมื้อเย็นของวันนี้นะครับก็ เนื้อเสือร้องไห้นะครับเพื่อนๆจะต้องกินตอนร้อนๆนะครับเวลาถ้าสมมติว่าเขาย่างแล้วเขามาซอยใส่จานสักคำมันจะเย็นเย็นเร็วขนาดเลยถ้าเย็นสุดเนี่ยเขาจะกินบะล้ำแล้วนะครับต้องกินตอนร้อนๆเนี่ยหม้อย่างเกาหลีตีเมกิฟซื้อมาชุดหนึ่งหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทสามารถช่วยเขาได้เนาะอันนี้ให้ดีเขาก็ มันเย็นนะครับให้ดีกับมาย่าง กินต่อนะครับ กับน้ำน้ำมีฟอง ไปค่ะคลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้แม่กิ๊ฟตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้เออเดี๋ยวคลิปหน้าผมขอจะพามาแยกอย่างกินอย่าลืมติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผม ไปแล้วครับ
สวัสดีกัน